เอาแล้วนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Packing Film วันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับนะครับ พับกบ เฮ้ย ไม่ใช่ พับกบถูกแล้ว ไม่ใช่ พบกับถูกแล้ว วันนี้พาทุกท่านไปพบกับนะครับ ประเทศ สิบ ประเทศที่มีความหนาวมากที่สุดนะครับ ถึงกับติดลบ หนึ่งร้อย องศาเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ไปดูกันว่าจะมีประเทศอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาลมหนาวในประเทศไทยนะครับ มันมีด้วยเหรอ ตอนนี้อาจจะต้องรอกันอีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้ยังไม่สามารถเรียกหน้าหนาวได้เต็มปากเต็มคำนักนะครับ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลก็มีอุณหภูมิหน้าหนาวเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับโกหกหรือเปล่า เชียงใหม่ยังไม่ถึงเลย โอเคนะครับ แถมยังมีแนวโน้มว่าจะหนาวน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่ความหนาวที่ถึงอกถึงใจใครหลายๆคนมากนักนะครับ แต่หากคุณอยากสัมผัสกับอากาศแบบเย็นสุดขั้วสักครั้งในชีวิตก็นะครับ ผมได้จัด สิบ อันดับประเทศที่หนาวที่สุดในโลกมาฝากกันด้วยนะครับ ซึ่งงานนี้ไม่ใช่ความหนาวระดับฟินนะครับ แต่เป็นความหนาวที่ทะลุถึงจุดเยือกแข็งกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ อันดับที่สิบนะครับมาด้วยประเทศมองโกเลียนะครับ ด้วยความที่ ภูมิประเทศของมองโกเลียนะครับเต็มไปด้วยภูเขานะครับ ซึ่งทำให้หน้าหนาวบนพื้นที่สูงของมองโกเลียนะครับอาจมีอุณหภูมิต่ำติดลบได้นะครับ แต่ไม่เพียงแค่ตามเทือกเขาเท่านั้นนะครับ แม้แต่เมืองหลวงอย่างกรุงอูลาน อย่างกรุงอูลานบาดอ ไม่ใช่ กรุงอูลานบาตอ ก็ยังเคยมีอุณหภูมิติดลบได้ถึง ยี่สิบ องศาเช่นกันนะครับ อันดับที่เก้าครับ เอสโตเนียนะครับ ถึงแม้เอสโตเนียจะไม่ใช่ประเทศที่มีหิมะตกมากนักเท่าเท่าประเทศอื่นนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีฤดูหนาวติดลบยาวนานมากแห่งหนึ่งของทวีปยุโรปนะครับ แถมยังเป็นความหนาวแบบฉ่ำๆที่มาพร้อมกับฝนโปรยปลายอีกด้วยนะครับ อันดับที่แปดนะครับ ไอร์แลนด์นะครับ หรือไอร์แลนด์นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าชื่อของไอร์แลนด์น่าจะมาอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ ด้วยความหมายของชื่อที่เป็นเมืองแห่งน้ำแข็งนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วไอร์แลนด์ถือเป็นประเทศไอร์แลนด์ เออ โถ่เอ้ย ถือว่าเป็นประเทศที่มีพื้นที่สีเขียวมากมายและอุณหภูมิที่เหมาะสมแก่การท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในหน้าหนาวของไอร์แลนด์นั้นก็อาจจะมีความหนาวถึงขั้นติดลบ สิบ องศาได้เช่นกันนะครับ อันดับที่เจ็ดครับประเทศฟินเลย พามพาม ฟินแลนด์นะครับ <laughs> ประเทศฟินแลนด์ซึ่งตั้งอยู่ในตอนบนสุดของทวีปยุโรปนั้นนะครับ ถือเป็นประเทศหนึ่งเลยที่มีฤดูหนาว ถือว่าเป็นประเทศที่มีฤดูหนาวอันยาวนานนะครับ โดยหน้าหนาวนั้นอาจจะมีอุณหภูมิหนาวติดลบ ยี่สิบ องศาได้นะครับ และปกคลุมไปด้วยหิมะยาวนานถึง สี่ เดือนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ แถมยังมักเกิดปรากฏการณ์แสงออโรราให้ชมกันด้วยนะครับ อันดับที่หกนะครับเป็นประเทศที่มหาอำนาจนะครับอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานะครับส่วนเหนือของสหรัฐอเมริกาอย่างรัฐอลาสก้านั้นถือเป็นเมืองที่มีอุณหภูมิต่ำสุดยาวนานถึงเก้าเดือนต่อปีเลยทีเดียวเชียวนะครับโดยช่วงที่หนาวที่สุดนะครับอาจมีอุณหภูมิติดลบได้ถึงหกสิบสององศาเซลเซียสนะครับซึ่งถือว่าเป็นความหนาวเย็นชนิดที่ทำให้คนเสียชีวิตได้กันเลยทีเดียวเชียวนะครับอันดับที่ห้านะครับแคนาดานะครับแม้แคนาดากับกรีนแลนด์จะตั้งอยู่ในบริเวณเหนือสุดของโลกเช่นเดียวกันนะครับแต่ยังถือเป็นโชคดีที่ประเทศนี้ยังมีช่วงเวลาที่เขียวชอุ่มของต้นไม้อยู่บ้างนะครับแต่หากเป็นหน้าหนาวแล้วก็แคนาดาก็มีหน้าหนาวสุดโหดที่ติดลบได้ถึงสี่สิบองศากันเลยทีเดียวเชียวนะครับ อันดับที่สี่นะครับก็ว่ากันด้วยชื่อตะกี้นะครับกรีนแลนด์นะครับถือเป็นประเทศที่มีชื่อตรงข้ามกับสภาพที่แท้จริงอย่างมากนะครับเพราะประเทศกรีนแลนด์นั้นไม่ได้มีความเขียวชอุ่มเลยแม้แต่น้อยเดียวนะครับตรงกันข้ามนะครับกลับเป็นหนึ่งในประเทศที่หนาวเย็นที่สุดในโลกครับและถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งตลอดทั้งปีนะครับโดยอุณหภูมิที่ร้อนที่สุดของกรีนแลนด์นั้นถูกบันทึกไว้ที่เจ็ดองศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับป้าโทเจ็ดองศาเซลเซียส บ้านข้าพเจ้ายังสี่สิบองศาเลย อันดับที่สามนะครับก็ไม่แพ้มหาอำนาจเหมือนกันนะครับอย่างเช่นรัสเซียนะครับรัสเซียถือเป็นประเทศที่มีอากาศหนาวอย่างทั่วถึงตลอดทั้งปีเพราะว่าแม้ในหน้าร้อนก็ยังมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าศูนย์องศานะครับ ขณะที่หน้าหนาวนั้นอาจมีอุณหภูมิเกือบลบสามสิบองศาซึ่งถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ชื่อว่ามีความหนาวที่ดุร้ายมากกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ อันดับที่สองครับคาซัคสถานนะครับคาซัคสถานเป็นประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตนะครับถือเป็นประเทศที่มีอุณหภูมิในแต่ละฤดูแตกต่างกันอย่างมากนะครับโดยในพื้นที่ซึ่งหนาวที่สุดของคาซัคสถานนะครับมีอุณหภูมิต่ำติดลบห้าสิบองศาเซลเซียสจนถึงขั้นสิ่งมีชีวิตไม่สามารถออกนอกบ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับโดยชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่มักจะหากินกันด้วยการตกปลาที่อยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งเพื่อเอาชีวิตรอดในช่วงฤดูหนาวที่เย็นที่สุดนะครับ ในขณะที่หน้าร้อนของที่นี่จะมีอุณหภูมิที่อุ่นสบายครับ และอันดับที่หนึ่งครับแอนตาร์กติกานะครับคงหนีไม่พ้นแล้วนะครับเป็นอันดับหนึ่งได้ก็ไม่แปลกหรอกครับคงจะไม่แปลกใจกันมากนะครับสำหรับอันดับหนึ่งของประเทศที่หนาวเย็นที่สุดในโลกนะครับเพราะแม้ว่าแอนตาร์กติกาจะไม่ใช่ประเทศนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นบริเวณที่หนาวเย็นที่สุดในโลกใบนี้นะครับโดยพื้นที่ทั้งหมดของแอนตาร์กติกาจะถูกปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็งตลอดทั้งปีนะครับขณะที่อุณหภูมิต่ำสุดของที่นี่นะครับนั้นอาจจะถึงขั้นติดลบร้อยองศากันเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งถือเป็นความหนาวเย็นชนิดที่นึกภาพกันไม่ออกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับโอ้โหนี่ขนาดอุณหภูมิต่ำสุดยังติดลบเลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสิบอันดับประเทศที่หนาวที่สุดในโลกนะครับที่ผมพามาให้ทุกท่านรับชมรับฟังนะครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่จะลงด้วยนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกท่านครับ